เมื่อวันอังคารที่ 2 ธันวาคม 2568 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยพันเอกเกียรติศักดิ์ พรหมตวง ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้เป็นประธานในกิจกรรมเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้กับกำลังพลของหน่วย โดยมอบของขวัญวันคล้ายวันเกิดให้กับกำลังพลที่เกิดในเดือนพฤศจิกายน เพื่อแสดงความห่วงใย สร้างขวัญกำลังใจ และความภาคภูมิใจในความเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 มอบเงินสวัสดิการเยี่ยมป่วยให้แก่กำลังพลและครอบครัว ที่เข้ารับการรักษาตัวในสถานพยาบาล เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในยามเจ็บป่วย และสะท้อนถึงความเอาใจใส่ของผู้บังคับบัญชาที่ดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างใกล้ชิด มอบเงินรางวัลให้กับผู้ชนะการประกวด Mister PT ประจำไตรมาสที่ 1 ปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมสุขภาพความแข็งแรงวินัยทางกายและปลูกฝังวัฒนธรรมการออกกำลังกายในหมู่กำลังพล กิจกรรมทั้งหมดจัดขึ้น ณ กองบังคับการหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 ตำบลตาเบา อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ การดำเนินงานครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความเอาใจใส่ของผู้บังคับบัญชา การดูแลกำลังพลดุจคนในครอบครัวเดียวกัน รวมทั้งเป็นโอกาสให้กำลังพลได้รำลึกถึงบุพการีผู้ให้กำเนิด ก่อให้เกิดความรักความสามัคคี และความเข้มแข็งภายในองค์กรอย่างแท้จริง หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 ทหารพัฒนา มุ่งมั่นสร้างสรรค์เพื่อประชาชน และดูแลกำลังพลดุจครอบครัวเดียวกัน ขอบคุณภาพและข่าวจากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สิบเอกธนาชัย พรหมบุตร เรียบเรียงข่าว จ่าสิบเอกสมสกุล เภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54